กุโดเวเกณฑ์้าำลองอเนาะเอาเวด้าต้นใหญ่้ที่น่ดเดอยู่ตากะสพุขอบะเกวดาตากะส้ปุงถุยนอลิงยาตะวันีเทปีย่างอเเวดีกกว่าควาตากระสลิบัตเชอรบัคาลตาดอกว่าเลขขาเวด้าตะกพุดดาบอตานโลนอตาต้นน่งใหญเอเวอ่าวเลขขาดอดีเนาะเอออาคตาดอนนเด้อากะสนไ่ี่น่ด้าเลยอ่ามัทชนออนไลน์เนาะอเว กุยราเวด้าตากาซโซคู่ต่อนี่เดวเวดาดีอีเพรามาส่งเครื่องบินรบถล่มก็เรียงตะเข็บชายแดนตากทออไทยส่ง F16 ออกปฏิบัติการตากาซโซ่นี่ยกุยลาเวด้าแพ้คิชิลุยทีวีโตคิชิเตอร์นอตาเาซโซ่แพ้มือฮาร์ลล์เยนารีเจสิฟเบนนีนี่หรออตากาซโซคู่ต่อเลืเอาเวด้ว่ากันยอกลอเนี่เดวเวไปยอสู่เวด้ากบอดุสู่สิ้นผ่านนี้ นึ่งหล่อคาเวดาหนอพวกันยศุภาตาลอนีหน่อหนอแพเอาเวที่เชื้อก็เชิดเลยตากตะกระป่าหนอครอบเรื่องไปยอสูเวดากบดดึกสึกอโคตานิหนอเลยอยู่ตะกระสนากีหนอสูเวดาก็บดดึกสึกเอฟตะชิคุหนออยู่ท่ออ่าดุซิญญาหนออยู่ท่อดุปากพลาเวดาเลยอยู่โกตะกระป่ซิโกหนอคอมยอนินเกเวดาตาฮิพันโลไปยอสึกบดกบดอยู่เีตุพะเลออเวอี มีเวลาอยู่อัตโนตัตเลยเนาะมาเวลาดีสอ,อริญญาดูเกเท่า,ทาบะเนาะเอาไว้แห,หนึงแล้เลาอยู่ก็เราได้กิตได้เลือกันยอก็ได้ป่ะ,ปะตอนตุบลอยเนี่ยป่ตาตอนพัลลอตราชายา่ตัวใหยีย่ยดูอยู่เต็ีหิ้ขุาาลแล้ว่ะเนาะเอาไว้นมีเวลาตากก็สกุตตวอุบลนี้ตากก็สกุนี่ทนี่ตอนเต็มก่อนละเนาะเอาไว้จะทบ ตถบาร์เทเวดาดีอีเนาะตากซอขุตอพลันในเทเวดาเลปยอนี่ชื่อขอเวดาอากบอดึกศึกเนาะเฮคคัลเวดาตันเลทีชะก็เชอเนาะคัลเวดาปางยอศึกที่ภาคเลทีชะก็เชอนี่แค่เลยนี่ลุยบลอญญาเนาะลุยบลอญญามีเมลอยู่กว่าตะปากคนนี้ดีตดอวะปยออากบออยู่ที่ภาคอือแต่แค่1หลอกกับมากเนาะเฮ1หลอกกับมากดีตัวไม่ไปยุ่งนะตาลบว่านอกบออยู่ในดีกว่ากับบอดอตาติญญา อ่าปะกบอันน่ะเขาคู่ว so ่าบ่มุน้อน้อล่ะเอออโคตตันนี่ดิต่อเดกุ๊ดเทนน่ะลํามาตะอยากว่านี่โยธนาเก๋น้อชั่วท่อไวดากบบ่ดิสึกเอตชิหึเนาะอ่าปะปราท่อไวดาสัตว์เลยอยู่โกตตะกปะสิก่อนนี่ล้อตะก็ซ้อนนี่กวยกะดอไวดาสุเมญญาเทวดาเพทนีใหญ่เนาะเพคคิชิลุยคีทโทคีชิก็กว่ามาตะก็ซ้อนนี่เอาเอปะปราท่อไวดาแล้วเวแม่สโค นอเลตากอัคถาเปิดตะกระปะนี้เตวดาเลอประโยชน์สึนอโนวิคีนุยเยตะพูขอเดเลขาอเวดาติโคดาบอนี้หรอนอตะพูอีหรอว่าผู้ทอดดอสาดดออัคันจริงๆนอบจฟตะพูรอๆนี้สิก็หรอนอคีครูนี่ว่าผู้ทอดเวดาตาวุลอนี่เดนออเวดาอูดอเต้าครูคลาสเซอร์เลยยาตัวนี้เดเลเวดาตะกุ่ยก็มานี่ เนาะถ้ากูเองมาแนวหลอดนี่ถ้าซิตี้ลีกเนาะถ้าซ้อนนี่กวยไว้ได้อ่าเทรนนี้หลอดบ้านชานะคือหลอดมีอู่ย่อดิปะสัญญามาเนาะกวยไว้ได้ดินี่เทวดาเอ่อถ้ารัวใหญ่เด้อเอาเวป่าผู้ท้องดอดตัดดลเนาะป่าผู้ดอดตัดดลนี่ในเลมือลอคากันไว้ได้เอ่อทีคู่ดาบ่อตันล่อกระดกเทวดาดินี่เนาะกุยดอนนี่เด้อทุกคู่ดาบ่นี่เอาป่าผู้ท้องตัดดอ PDF นอตั้ลอนี่เลยเอาเวสวอมแมกนีเตเวดาดินี่นออู้ยอล่อเวดาอ่าแล้วนี่ตะกระป๋านี่ก็บ้าคิกิโลกเตเวดาดินี่เนาะอ่าเมบ้าทุกตรอดอยู่ก่อนเตเวดาอืมอะกูดแต่ตอนนี้เดอะอ่าถ้าขาดาอบลอเวนี่เนาะประโยชน์สุดพอนี่เดฟูเวดากบอดุดสุดกับแอมมิกคิชิคุยเนาะอ่าเว็บนี่แหะที่เตเวด้าบ้านเนาะหนึ่งเราขาเวดา เอ่อตุ๊กดาบอตลลาร์เหลนี่ลุยเพียหนอลุยวัววิบลอนี่เดไม่ไม่แล้วยู่ตะกระปาคนนี่หนอเอาเวด้าเอ่อลาทอเวด้าเอตะชีคืนี่คีบิหาทอเวด้าเลตาคลีเลนนครสวรรค์หนอแฮยูโเวด้าดุเบียคอเนตาเอฟสิบหกดาคลียเนาะแฮยูโเวด้าตาตาโฟล่ะตือรอเลอเอาเวด้าพุปพระเมโซเอาเวด้าเอาเวฟุฟเวกลูตาเชิรนี่หล่ะ นาหาทไว้ได้เลยตาครีนเนแต่โจผูล่ตึงเอาไว้ได้เลยที่เจก็เชน่อลอยู่ตะกบปาข้นี่เอาไวที่เป็นรอชวดากว่าดูโฟโตโพเตวด้เลยโลกอุดตาบาย่บ้าบบบเนอเอาไว้ในเมวด้ตาท่ออยู่นอดิสโดกเวดาตาเิปโลเนระโปย่อสุดแล้ตาเฮคาลอตานอดิสโดฟื้นแตเฮนหลอตเลลอยู่กัตะกบปาตะรีกนี่ลอ อืมเอาไว้นี่ถ้ากระซอนนี่กล้วยพาไว้ได้ดีนี่เนาะเลวดาลัยญาณวอนี่เดี๋ยวก็บ่อยู่ตุ๊ปาบาแหละขาตกุตาบ่นี่เนาะก็บ่อยู่ตุ๊ปาบาแหละโถขาไว้ได้ตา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 เดี๋ยวตะกะยักขี้ๆบนยุงตาวีเนาะอะตาตะนี่บากูบอกนี่แหละโอเคอ่าตะนี่ยายเช่ดอลีเนาะแลเช่กระโดดไว้ได้เอาไว้จอยลาตาดาก็บ่อยู่ติดผ้าเมื่อแขขาเจียวอ๋อเนาะชมวยดากูดอทําบันน่ะซุเนาะบาซันน่ะกินนี่ละตะนี่ถ้ากระซอกล้วยไว้ได้อี เนาะเริ่มวางยอสู่รตะกบปากหกนอโยเกิร์ตได้ดีอีกแรงเข่าเจ้าหน้าที่ไฟกระเรียงแจ้งว่าทหารเมียนมาพยายามปราบปรามไฟต่อต้านทุกรูปแบบหนอทั้งภาคพ,พื้นดินและกำลังทางอากาศผลจากการบอมทําให้ทหาร pdf เสียชีวิต2ในายได้รับบาดเจ็บหลายนายขณะที่ไยทหารเมียนมาและ bgf ก็เสียชีวิตจํานวนมากจากการประทะด้วยอาวุธปืนเล็ก เนาะถ้ากระซอนนี่ลากระเตอร์นี่คุยไว้ดาแล้วก็ย่อตะกะปานี่ปากปลาท่อเวดาดีอีเนาะเตเวดาเลยพอย่อซึ่งในดื้อเอาเวคือเกลเซอร์เนาะเลยกําบาลลิมักล้อคุยเวดาพอแล้วอททดาออกสิ้นผ่านนี่เล็กๆกดบดเนี่ยปุ๊เนาะเนาะลกิกลามินี่เนาะลกุคุคุมินี่เนาะอโคตะตอนี่เตเวดาประโยชน์ซึ่งอตาลแลนด์1ล็อกขาเวดาอ่าที่พูดดาบอตาลรดก็บอยอยู่ตบลงั้นนี่ เนอเลือกพีดีเอ็ตะกระป่าวันนี้ตะกระซอกล้วยมาได้เล้วซีเวด้าคีร่าเนอดอบ้าดูบ้าทีดูตะบุกะษนอไม่ไม่เลือกไปยอตะกระป่าดอบีจีเอฟนี้เนอฟรีตะบุกะษซีโกเตวเวด้าดีนี่เนอกล้วยไว้ด้าคณะที่ฝ่ายเมียนมาและบีจีเอฟก็เสียชีวิตจํานวนมากแต่เลือกจำนวนมากเนี่ยแต่ไม่ตะบุรุษไปเนอะซีพาอาญะตะเวด้าเนาอัตติพาอาญะเนี่ยแต่ไม่เลือกไปยอเวด้อ่า อ่าเตอลอตตาคูบหรือกว่าๆๆที่ไม่หรอกเนาะข้าเราไว้ดาตาเลยนากรุอยากกรุนี่เนาะอ่าบีจีเอฟดอประโยชน์นี่สีเวดาพาอาญานี่หรอเต็มเวดาที่นี่เนาะตากสอนนี่เวดาดึกอันนี้หรอเนาะเอาเวนี่เมกดอเวดาตํารอกเนาะเลยที่ว่าเลยอเวดูดาประโยชน์เนาะอ่าอตุเวอุดากเลษเตปะฮะอัลเลาะห์เนาะเลยเอดอมนหนึ่งเวดาที่พูดดาบอกเนาะอโกตัตดอนนี่ดา เอาไว้ไม่เวดาตากโซตักาเ,า,ตาเน,น,นาะเลยดิทีี้ยเนาะตมูลกดดบุดเวติภเลยตัหน่ายใหญ่นี่ยหรอเปั๊บลาท่อโชว์เจอบ่ณผหรอต